การหวนคืนทำเนียบขาวอีกครั้งของโดนัลด์ทรัมป์นั้นในเบื้องหน้าเนี่ยหลายคนก็อาจจะมองเห็นว่าเออก็น่าจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรืออาจจะเป็น one team นะคะแต่จริงๆแล้วมีการวิเคราะห์เหมือนกันว่าเบื้องหลังอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะต้องพูดคุยกับทางดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะดรคะคือมันจริงๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยมีหลายทีมที่ซ่อนอยู่ในโดนัลด์ทรัมป์ถูกต้องไหมคะ
เราคงเคยได้ยินกันนะครับคนไทยที่อายุมากหน่อยคงเคยได้ยินว่ามีเขมรสามฝ่ายในอดีต
ค่ะ ก็
แต่วันนี้คิดว่ามีอเมริกาสามฝ่าย
ค่ะ อืม
อยู่ในทีมของโดนัลด์ทรัมป์ครับซึ่งประเทศไทยต้องติดตามเพราะสิ่งอะไรที่อเมริกาจะทำ
อืม
สุดท้ายจะกระทบประเทศเล็กๆอย่างไทยที่ทำมาค้าขายติดต่อกับอเมริกาครับ
ค่ะ แบ่งเป็นสามทีมเลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นผลของการที่วิเคราะห์นะครับโดยนิตยสาร
จะ
The Economist นะครับซึ่งน่าสนใจผมก็เข้าไปศึกษาดูแล้วก็ขอต่อยอดความคิดตัวเองใส่เข้าไปนะครับสามทีมที่ว่านะครับก็มีทีมอเมริกามาก่อนนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ทีมอนุรักษ์นิยมสายหลักแล้วก็เป็นทีมพวกเจ้าพ่อเทคโนโลยี
ค่ะ
สามพวกนี้นะครับสมัยเดิมพรรครีพับลิกันเวลาเป็นรัฐบาลมาพวกเดียวคือพวกอนุรักษ์นิยมสายหลัก
ค่ะ
แต่รอบนี้จะเป็นรวมมิตรเอาสามรสมารวมกันและน่าสนใจว่าจะเกิดหน้าตายังไงเกิดขึ้นมาครับ
อ๋อ เห็นแบบนี้แล้วดูเหมือนจะเข้ากันไม่ค่อยได้แปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ
ครับมาดูทีละกลุ่มก่อนดีไหมครับคุณพิมพิมลครับ
ค่ะ ดีค่ะ ค่ะอย่างแรกก็คือเรื่องของความมั่นคงกับกฎหมายอันนี้ก็คือทีมที่เปิดตัวออกมาแล้วนะคะ
ตอนนี้ทรัมป์ก็เริ่มแต่งตั้งนะครับบุคลากรที่ดำรงตำแหน่งฝ่ายบริหารรัฐมนตรีที่ปรึกษาในส่วนต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มแรกนะครับแน่นอนกลุ่มนี้คือกลุ่ม hardcore ของทรัมป์เพราะทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งมาจากการที่ประชาชนและมวลชนนะครับเห็นว่าต้องทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่แบบเดิม
อืม
Make America Great Again นะครับซึ่งเป็นสโลแกนของทรัมป์เขาก็แต่งตั้งคนที่มีแนวความคิดสายความมั่นคงนะครับเพื่อทำให้อเมริกายิ่งใหญ่
ค่ะ อืม
ในเชิงความมั่นคงในเชิงเศรษฐกิจนะครับกลุ่มนี้นะครับมีนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจนอยากจะลดคนเข้าเมืองที่เป็นคนต่างด้าว
ค่ะ
นะครับที่มีปัญหามาโดยตลอดนะครับว่าคนเม็กซิโกคนละตินอเมริกาทะลักเข้ามาในอเมริกาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์จะทำก็คือรักษาความมั่นคงไม่ให้คนต่างชาติเข้ามา
อืม
แล้วก็เพิ่มภาษีนำเข้านะครับจากสินค้าต่างประเทศเพราะส่วนนี้กลุ่มนี้มองว่าทำให้อเมริกาสูญเสียความยิ่งใหญ่ไป
อืม
อเมริกาต้องกลับมายิ่งใหญ่จากการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมไฮเทคและแน่นอนว่าใครขึ้นมาท้าทายเช่นจีนจะต้องถูกตอบโต้ถูกกีดกันครั้งใหญ่นะครับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่ม
อืม
hardcore เพราะฉะนั้น การจะทำอะไรนะครับกลุ่มนี้จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะแต่จะไม่ใช่กลุ่มเดียวที่สามารถบงการวาระต่างๆของทรัมป์ได้ครับ
อืม แต่ทีนี้ถ้าในแง่ของเศรษฐกิจหรือว่าการคลังก็จะเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยม ซึ่งเป็นเรื่องของการเปิดเสรีการค้าถูกไหมคะ
พรรคอนุรักษ์นิยมของอเมริกาคือริพับลิกันนะครับแต่ไหนแต่ไรเป็นพวกชอบเปิดเสรีการค้าไปเจรจาเขตการค้าเสรีดึงดูดการลงทุนแล้วก็เป็นพรรคที่ปกติจะเอาคนจากตลาดทุนตลาดหุ้นจากบริษัทวาณิชธนกิจอะไรต่างๆนะครับเข้ามาเป็นบุคคลที่เป็นผู้บริหารเป็นรัฐมนตรีรอบนี้ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสกอตต์เบเซนก็มาจากกลุ่มตลาดทุนนะครับแล้วก็เอานักเศรษฐศาสตร์เข้ามาซึ่งแน่นอนครับกลุ่มนี้จะมีแนวความคิดอนุรักษ์นิยมในทางเศรษฐกิจในความหมายที่ว่าส่งเสริมกลไกตลาดนะครับอยากให้ตลาดทำงานรัฐบาลอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากมายและกลุ่มนี้ส่งเสริมการค้าเสรีแต่เมื่อหัวหน้าทีมคือทรัมป์เองและบรรยากาศนะครับในอเมริกาและในโลกเริ่มกีดกันการค้าเยอะกลุ่มนี้เสียงก็จะแผ่วๆลงไปบ้างนะครับ
อา อืม ค่ะ อืม
กลุ่มนี้ถ้าจะมีอิทธิพลก็คือการใช้ตลาดหุ้นตลาดทุนออกมาทัดทานเช่นถ้าทรัมป์จะดำเนินนโยบายไม่เปิดรับแรงงานต่างด้าวแล้วทำให้เงินเฟ้อต้องขึ้นดอกเบี้ยกันตลาดหุ้นก็จะตกนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะอาศัยเสียงของตลาดทุนนะครับเอามาคัดค้านทีมอื่นๆในทีมของโดนัลด์ทรัมป์ครับ
อืม อืม ค่ะ เรียกว่าเอามาช่วยตบๆหน่อย ถ้าเกิดว่าออกเตลิดออกไปนะคะ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้น่าสนใจทีเดียว เป็นกลุ่มที่ก่อนหน้านี้ออกตัวแรงนะคะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คนไทยคงสนใจกันเยอะพอสมควรว่าเป็นหน้าใหม่และบุคคลหลายคนเป็นที่รู้จักนะครับโดยเฉพาะอีลอน
ค่ะ
มัสก์นะครับเจ้าพ่อไฮเทคของอเมริกานะครับกลุ่มนี้เข้ามานะครับด้วยความเชื่อที่ว่าเทคโนโลยีแก้ปัญหาได้
อืม
คนจะมีอายุยืนเท่าไหร่เดี๋ยวไปวิจัยพัฒนาคนก็อายุยืนได้โลกร้อนนะครับแก้ปัญหายากมากก็สร้างจรวดนะครับยานอวกาศออกไปอยู่ต่างดาวซะเลยก็จะแก้ปัญหาทุกเรื่องนะครับด้วยเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นในปัญหาของอเมริกาเองหลายเรื่องเช่นรัฐบาลอเมริกาไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ
อืม อืม
ก็จะแก้ไขปัญหาด้วยเทคโนโลยีเช่นเดียวกันกลุ่มนี้จะเน้นประสิทธิภาพของการทำงานของภาครัฐอยากได้รัฐขนาดเล็กๆอย่ามายุ่งกับธุรกิจที่พวกเขาคุ้นเคยกันนะครับอยากจะลดกฎระเบียบทำให้ทำธุรกิจทำง่ายยิงจรวดยิงง่ายทำเทคโนโลยีใหม่ๆทำได้ง่ายคริปโตเคอเรนซีซึ่งพวกนี้นะครับมีบางคนไปสะสมไว้ลงทุนไว้ก็อยากจะทำให้กลายเป็นเงินทุนกระแสหลักเอาไปทำธุรกรรมต่างๆได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม อะฮะ อืม
นี่คือรสนิยมแล้วก็ความเชื่อของกลุ่มกลุ่มนี้กลุ่มกลุ่มนี้เนื่องจากเป็นกลุ่มที่อยู่ในซิลิคอนวัลเลย์นะครับเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีซึ่ง
ค่ะ
คนทำงานเกือบทั้งหมดเลย หรือจำนวนมากนะครับ คือคนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นคนจีน ไม่ว่าจะเป็นคนอินเดียหรือคนชาติต่างๆ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้อยากได้แรงงานต่างชาติ ซึ่งก็จะทำให้ขัดแย้งกับกลุ่มที่ต้องการให้คนอเมริกานะครับทำงานเป็นหลักและไม่เอาคนต่างประเทศคือกลุ่มแรกครับ
อืม เออ ทักษะความสามารถมาก่อน มาก่อนเรื่องของเชื้อชาตินะคะ ตรงนี้ไม่ ไม่ได้สนใจ แต่ทีนี้พอถ้าทุกคนมารวมกัน สาม กลุ่ม มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นั่นสิครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ประเทศไทยและทั่วโลกจะต้องติดตาม
ค่ะ
เพราะเอาสามสูตรซึ่งไม่ได้เข้ากันเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกันนะครับ
อ๋อ
เข้ามาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะแต่ละคนนะครับ ไม่ได้ทำงานหรือแสดงความคิดเห็นเฉพาะขอบเขตของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นอีลอน มัสก์นะครับ
ค่ะ
ถึงไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับกิจการต่างประเทศ เที่ยวแสดงความคิดเห็นเต็มไปหมดเลย แล้วคนที่เขาดูแลกิจการต่างประเทศเขาจะทำตัวกันยังไงนะครับ อันนี้ก็จะมีผลกระทบกันและโดนัลด์ทรัมป์เองก็เป็นผู้บริหารที่ไม่ได้พยายามไกล่เกลี่ยให้เกิดจุดยืนเดียว
อืม
แต่ก็จะให้แต่ละกลุ่มแข่งกันมาเสนอความเห็น แล้วสุดท้ายตัวเองฟันธงนะครับมันก็คงมีโอกาสเกิดโกลาหลได้พอสมควร
อืม
โดยเฉพาะเรื่องที่จุดยืนของแต่ละพวกมันแตกต่างกัน อย่างเช่นเรื่องคนต่างด้าวเข้ามาทำงานนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่อยากให้อเมริกามาก่อน ไม่อยากให้คนต่างด้าวเข้ามา แต่กลุ่มพวกเจ้าพ่อเทคโนโลยีอยากได้คนต่างชาติเข้ามา อย่างนี้มีโอกาสขัดแย้งกันหรือเรื่องพลังงานนะครับ บางกลุ่มอยากจะเห็นพลังงานแบบเดิม เช่นน้ำมัน เช่นแก๊สธรรมชาติกลับมา
อา
แต่กลุ่มเทคโนโลยีอยากได้พลังงานสะอาด
อาสีเขียวค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ไม่ว่าจะเห็นต่างกันในหลายเรื่อง ก็จะมีประเด็นที่น่าจะเห็นร่วมๆกัน และนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยควรจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
ค่ะ
สามสี่ เรื่องก็คือหนึ่งนะครับ ทั้งสามกลุ่มมีแนวโน้มอยากได้ขนาดรัฐบาลเล็กๆ ซึ่งแปลว่าลดกฎระเบียบของภาครัฐอย่าให้มามีอุปสรรคในการทำมาหากินภาคธุรกิจ
อืม
และก็ลดภาษีเพื่อทำให้นายทุนนะครับได้กำไรดีขึ้นนะครับ
อืม
ลดคนเข้าเมือง อันนี้อาจจะเป็นกระแสเพราะว่ามวลชนอเมริกาไปทางนั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการผ่อนคลายแรงงานที่มีทักษะสูงมาก แต่ว่าโดยรวมๆก็คงจะไม่ค่อยต้อนรับคนต่างด้าวนะครับ
อืม
และตัวที่สำคัญและจะกระทบประเทศไทยก็คือภาษีนำเข้าครับสินค้าต่างๆมาจากต่างประเทศรวมทั้งจากประเทศไทยจะถูกขึ้นภาษี
อืม
ตรงนี้เป็นความเสี่ยงสำคัญ ซึ่งประเทศไทยจะต้องรับมือให้ได้ดีครับ
อืม
โดยรวมๆแล้วเอาหลายๆสูตรมาผสมกัน ผมชักไม่แน่ใจว่าจะทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่ หรือจะทำให้อเมริกาเสื่อมถอยลงไป ลำพังที่อเมริกาอยากรักษาฐานะของเงินดอลลาร์ไว้ แต่ในเวลาเดียวกันมีคนในรัฐบาลเอง
ค่ะ
อยากให้เอาเงินคริปโตมาใช้
อา
คนที่จะทำลายความเข้มแข็งของเงินดอลลาร์จะไม่ใช่จีนหรือเงินหยวนหรือเงินรูเบิลของรัสเซีย แต่เผลอๆจะเป็นหนอนที่มาจากข้างในเองครับ
อืม กลายเป็นว่าตอนนี้ทรัมป์เองที่จะต้องรับกับความท้าทายทั้งหมดนะคะอาจารย์
ใช่ครับ และไม่ว่าทรัมป์และทีมงานของเขาจะทำอะไร
ค่ะ
สุดท้ายอเมริกาเป็นประเทศใหญ่ ผลกระทบทั้งหมดก็จะมาตกกับประเทศเล็กๆอย่างประเทศไทยครับ
อืม
ตอนหน้าเรามาดูกันว่าแล้วประเทศไทยจะรับมือกันอย่างไรครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ